ตอนนี้คือของเต็ม ของเต็มนะ ดูดิ เต็มมาก เต็มแบบเยอะที่สุด
จนแบบเต็มมาก พี่คิวเราจะระเบิดหินให้ดูนะ ดูนะ ระเบิดหิน ได้ยินเสียงไหม
ไม่นะที่ฉันขึ้นไม่ได้เนี่ย โอ้โห เราจะมายืนใกล้ฉันทำไมเนี่ย
คิดว่าฉันขึ้นไม่ได้หรอ มา เนี่ยบันไดพังเยอะนะ
บันไดพังฮะ บันไดพังเหรอ
มา
แล้วใครทำพัง
ก็ใครล่ะ
เธอนั่นแหละ ไม่ต้องมาเลย
ไม่ได้
ชั้นล่างเธอคนเดียวเลยเนี่ย
ลองเพื่อ เข้าก่อนขา
<laughs> ทำอะไรเนี่ย อย่าละ เอาของเก็บก่อน นี่ก็คือสภาพหลุมนะฮะ นี่คืออีก5 นาทีนะจ๊ะ
จริงจังคนนั้น
นี่ไง
อะไรจะจริงจังขนาดนั้น
TNT อยู่ในนี้
นะ จริงจัง
เดี๋ยวพี่เอาออกซิเจนไปแปะเลยเลยกันเนาะ มันต้องเอาเสานี้ออกอะ ไม่รู้ว่าไม่ต้อง ระเบิดตรงนั้นทำไม
นะ
ระเบิดตรงนั้นทำไมอะ
เออ
เรียบร้อย <laughs> 1 2 3 4 5
ภาวะไปหน่อยแซ่
6 7 8 9 10 11 12
ขี้เกียจเดินไป
13แล้วเธอจะระเบิดเพื่อ ถามจริงเธอจะระเบิดทำไม นี่ จัดให้โอเคแล้ว ตรงไหนวะ มันตรงแถวๆนี้ใช่ไหม 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 13 14 15 16ถูก
โอ้ ไปถ้าเธอไปเธอจะตาย
ใช่ แล้วก็ดิฉัน ยางลบ ใส่
My God <laughs> My goodness อ่ะ วางไปเลยนะฮะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13
ไม่ทำให้ฝั่งโต๊ะ
เสียงมันเข้าเลย
14 15 แล้วก็บล็อกหินตรงนี้นะฮะ
ยังไงอ่ะ
เสียเวลาไม่ใช่
ใช่
ก็พอแล้ว
แล้วก็ 1 2 3 4โอ้ย ติดหิน เออ อย่ามาระเบิดตรงนี้ 4 10 คือบันไดออกนิดนึง
อีเปอร์ สวัสดีอีเปอร์
15
อีเปอร์อีเปอร์
16 เลยนะโอเค
อีเปอร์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  ของก็เลยเหมือนอีปี้หรอ ใช่ไหม อีปี้อ่ะ
เดี๋ยวต้องทำน้ำอะ <laughs> บอกเอาเกต บอกเอา TNT ทุกคน ดีจัง
อย่าบอกนะพ่อมา
มาอะไร น้องเอาน้ำมาให้หน่อยดิ
นะเพิ่งแล้วไป ก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย บ๊ายบายนะครับ
บาย